หลังจากทาเกโซเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นมูซาชิมิยาโมโตะแล้ว เขากับท่านทากุอัน <coughs> เขากับท่านทากุอัน เดินทางออกจากปราสาทกระเรียนขาวในตอนเช้าของวันรุ่งขึ้น วันนี้เป็นวันที่ผมเตรียมตัวที่จะเริ่มก้าวชีวิตใหม่เป็นก้าวแรกของผม มูซาชิคิดอยู่ในใจ ชีวิตใหม่แห่งการฝึกฝน และการส่งฝึกฝนวิชาดาบ และช่วงสามปีที่ผ่านมาที่เขาถูกกักขังอยู่นั้น เขาได้ตัดสินใจแล้วว่าจะมุ่งมั่นบากบั่นฝึกฝนตัวเองให้กลายเป็นจอมยุทธให้ได้ ส่วนท่านทากูอันนั้น ท่านก็มีโครงการของท่านที่จะเดิน เดินออกธุดงค์ไปโปรดสัตว์ในที่ต่างๆ ดุจเมฆเคลื่อนน้ำคล้อย เหมือนอีกเช่นเคย ท่านจึงเอ่ยปากเตรียมจะอำลากับมูซาชิมิยาโมโตะ มูซาชิรู้สึกใจหายเหมือนกันที่ต้องจากท่านไปอีกแล้ว แต่ต้องยอมรับกับตัวเองว่าในโลกนี้ไม่มีงานเลี้ยงใดที่ไม่เลิกรา ถึงเวลาก็ต้องลากัน อยู่ดีต้องพลัดพรากกัน เพราะฉะนั้น เมื่อ ทา ทาเกโซหรือมูซาชิ ออกมาจากเมืองนอกกำแพงปราสาท เขาจึงก้มคำระท่านทาคุวัน และชิงเอ่ยปากอำลาก่อนที่จะหันหลังเดินตามหน้าหนีท่านไป แต่ท่านทาคุอันกลับจับแขนเขาเอาไว้พร้อมกับถามเขาว่า ที่ผมไม่คาดฝันมาก่อนว่าได้ยินว่ามูซาชิ เธอไม่คิดหรือว่ายังมีอีกคนหนึ่งที่อยากเจอเธอ ใครหรือครับ ใครครับ โกโอกินไงเล่า ฮะ ว่าอย่างไงนะครับ โอกินพี่สาวผมยังมีชีวิตอยู่หรือครับ มูซาชิละลับละเลิกเลื่อน พลางถามท่านทากวนด้วยความประหลาดใจแถมดีใจ เพราะว่าไม่คิดมาก่อนว่าพี่สาวของเขาจะมีชีวิตอยู่แม้แต่ในความฝัน น้ำตาของมูซาชิมิยาโมโตะ ไหลลงคลอเบ้า ความปิติยินดีเมื่อทราบข่าวว่าพี่สาวเขายังไม่ตาย ท่านถูกทากวนได้เล่าให้ฟังต่อว่า เมื่อสามปีก่อนตอนที่มูซาชิบุกเข้าไปที่ด่าน ฮินะฮุระนั้น โอกินได้ถูกนำตัวไปอยู่ที่อื่นแล้ว ต่อมาท่านได้วิ่งเต้นกับทางการ ช่วยปล่อยตัวโอกินออกมาได้ก็ตาม แต่โอกินไม่เต็มใจที่จะกลับไปยังหมู่บ้านมิยาโมโตะอีก โอกินเลือกที่จะไปอาศัยอยู่กับญาติห่างๆที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในตำบลสะโยสะโย และตอนนี้เธอกำลังใช้ชีวิตสุขสบายอยู่ที่นั่น เธอคงอยากพบพี่สาวมากนะมูซาชิ ท่านทาคุอันถาม ความจริงโอกินก็อยากพบเธอมากเหมือนกัน แต่อาตมาได้บอกนางตั้งแต่สามปีก่อนว่าให้อดใจรอไว้ ขอให้คิดซะว่าน้องชายของนางนั้นตายไปเสียแล้ว และอีกสามปีให้หลังอาตมาจะพาน้องชายคนใหม่ที่เกิดใหม่แตกต่างออกไป จากทาเกโทคนก่อนมาพบกับนางอีก มูซาชิยกมือพนมขึ้นเหนือศีรษะ และทำการไหว้ท่านทาคุอัน การไหว้ด้วยการพนมมือขึ้นเหนือศีรษะเช่นนี้สำหรับประเทศญี่ปุ่นเขาใช้ทำทำความเคารพสักการะพระพุทธรูป ซึ่งเป็นตัวแทนของพระพุทธองค์เท่านั้น ไม่เพียงแต่ท่านชุบชีวิตใหม่ให้ผม แต่ท่านยังได้กรุณาช่วยเหลือพี่สาวของผมด้วยหรือครับเนี่ย โอ้ ท่านเป็นช่างผู้มีเมตตาเหลือมากมายเหลือล้นเหลือเกิน ชั่วชีวิตนี้ผมไม่ทราบว่าจะตอบแทนพระคุณท่านได้หมดหรือไม่ ทางเดียวที่เธอจะตอบแทนอาตมาได้ คือให้อาตมาพาเธอไปพบกับพี่สาวของเธอยังไงล่ะ มูซาชิ ท่านทาคุอันพูด แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ครับ ผมยังไม่คิดที่จะไปหาพี่สาวของผมในตอนนี้ครับ เพียงผมได้ยินจากปากท่านว่าพี่สาวของผมสบายดีเท่านั้น เท่านี้ผมก็สบายใจแล้วครับ แล้วทำไมเธอถึงไม่ยอมไปพบพี่สาวในตอนนี้ล่ะ ผมคนเก่าได้ตายไปแล้วครับท่าน ตอนนี้ผมรู้สึกจริงๆว่าตัวผมได้เกิดใหม่แล้ว ผมจึงไม่คิดว่าขณะนี้เป็นเวลาที่ผมจะหวนไปหาอดีต สิ่งที่ผมจะทำอย่างแรกต่อไปจากนี้คือ การก้าวไปหาอนาคต ตัวผมเพิ่งได้ค้นพบวิถีชีวิตใหม่ ที่ผมกำลังเดินไปข้างหน้า ด้วยเส้นทางนั้นยังไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไร ถ้าเมื่อไรก็ตามที่ผมได้รับความก้าวหน้าแล้ว ระดับหนึ่ง ทางไม่ว่าทางภูมิปัญญาและวิชาต่างๆ เมื่อเพื่อบรรลุฝึกฝนให้ตัวเองสมบูรณ์แบบ อันเป็นเป้าหมายชีวิตใหม่ที่ผมกำลังแสวงหาอยู่นี้ บางทีผมจะหาเวลาผ่อนคลายตัวเองบ้าง และหันจะหันกลับไปรำลึกถึงความหลังครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ใช่ครับ มูซาชิพูดอย่างแข็งขัน อาตมาเข้าใจแล้วล่ะ ผมไม่ทราบว่าจะอธิบายความรู้สึกมาเป็นถ้อยคำอย่างไรดีครับ แต่หวังว่าท่านคงจะเข้าใจผมนะครับ อาตมาก็ดีใจที่เห็นเธอเอาจริงเอาจังกับเป้าหมายชีวิตของเธอถึงขนาดนี้ ก็ขอให้เธอปฏิบัติตนไปตามความตั้งใจของเธอก็แล้วกันนะมูซาชิ งั้นผมขอกราบลาท่านตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ ถ้าหากผมยังไม่ตายเสียก่อน ผมคงมีโอกาสจะได้พบกับท่านอีกนะครับ ตัวอาตมาเองก็ใช้ชีวิตดุจเมฆเคลื่อนน้ำคล้อย ถ้าหากมีโอกาสได้เจอกันอีกก็คงดีนะมูซาชิ อ๋อ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่อาตมาขออยากขอเตือนให้เธอระวังเอาไว้ คือนางโอซุงิ มารดาของมาตาฮาจิกับลุงกอน แห่งหมู่บ้านมิยาโมโตะได้ออกจากบ้านตามล่าตัวเธอกับโอซืออยู่ ถ้าหากเธอพบ พวกนางโอซุงิในระหว่างทาง ก็ขอให้พยายามหลีกเลี่ยงอย่าได้ไปตอแยด้วยเลยนะ และยังมีนายทหารหนวดแหลมที่ชื่อ อาโอคิตันซาเอมอนอีกคนหนึ่ง เธอคงจำเขาได้นะ เพราะเขาเป็นนายทหารที่รับคำสั่งให้มาจับตัวเธอเมื่อสามปีก่อนนั้นยังไงล่ะ ตอนนี้เขาถูกปลดออกจากตำแหน่ง กลายเป็นซามูไรจรจัดหรือโรนิน อันมาเนื่องอันเนื่องมาจากความบกพร่องในหน้าที่ของเขาในเรื่องที่เกี่ยวกับตัวเธอนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเขาอาจจะแค้นเคืองอยู่ก็ แค้นเคืองเธออยู่ก็ได้ลิ้นพันกัน เขาอาจจะแค้นเคืองเธออยู่ก็ได้นะมูซาชิ หนทางที่เธอจะเดินไปยังข้างหน้าอาจจะไม่ราบรื่นนัก แต่ก็ขอให้เธอจงใช้ชีวิตตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนะ ท่านทากุอัน กรุณาสั่งเสียมูซาชิอย่างยืดยาว มูซาชิก็ได้รับปาก ท่านด้วยความซาบซึ้ง ซึ้งใจและตื้นตันใจ ท่านทากุอันหันหลังเดินออกไปในทางทิศตะวันตก ส่วนมูซาชิ หันหลังยืนส่งท่านจนลับสายตาไปแล้ว จึงเริ่มก้าวไปยังทิศตะวันออก ดาบเดียว เดียวดาย ดาบเดียว เดียวดาย มีแต่ดาบเล่มนี้ข้างเอวของข้าเท่านั้น ที่เป็นที่พึ่งของข้าได้ มูซาชิเอื้อมมือเข้าไปเตะด้ามดาบของเขาที่เสียบไว้ข้างเอว แล้วสาบานกับตัวเองว่า เราจะยึดถือวิถีแห่งดาบนี้เป็นวิถีแห่งชีวิตของเรา เราจะถือว่าดาบเล่มนี้เป็นวิญญาณของเรา วิญญาณที่วิญญาณที่เราจะต้องขัดเกลาให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เราจะภาคเพียรฝึกฝนตนเอง ปรับปรุงตนเองให้กลายมนุษย์ ที่แท้จริง เฉกเช่นกับท่านทากวันได้ฝึกฝนตนเองโดยโดยผ่านวิถีแห่งเซน ตัวเราก็จะใช้ชีวิตวิถีแห่งดาบนี้ พัฒนาตัวเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ให้มีปัญญาสูงส่งยิ่งกว่าท่านทากวนที่เป็นอยู่ในขณะนี้เสียอีก ขณะนี้ มูซาชิมิยามาโตะอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ยังอยู่ในช่วงวัยหนุ่มสาว ชีวิตของเขายังไม่สายเกินไป เขารู้สึกว่าย่างเท้าของเขาที่กำลังเดินไปแต่ละก้าวนั้น เปี่ยมไปด้วยความหนักแน่นมีพลังเชื่อมั่นในตัวเอง ผมยังหนุ่มแน่นผมมีความหวังผมเป็นพลังแห่งชีวิตที่สำคัญ ในระหว่างที่เดินไปนั้นบางครั้ง มูซาชิก็เปิดหมวกเงยหน้าดูบนถนนสายยาวทอดไปบ้างเบื้องหน้า ซึ่งไม่ต่างไปจากความยาวแห่งชีวิตของเขาที่จะเผชิญไปข้างหน้านี้ คาดคำนวณไม่ได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นและมูซาชิได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่งวิ่งวิ่งตรงมาเลยวิ่งตรงรี่เข้ามาหาเลยจากสะพานจากเชิงสะพาน ฮานาดะ หญิงคนนี้หญิงสาวคนนี้ไม่ใช่อื่นใคร เธอคือ โอซือนั่นเอง คุณนั่นเองโอซืออุทานมาพร้อมกับอุทานเสียงพร้อมกับร้องไห้ฮือฮือฮือโอซือจับแขนมูซาชิไว้แน่น มูซาชิตกตะลึงที่ได้แลเห็นเธอโอซือได้ตัดพ้อมูซาชิอย่างน้อยใจว่าพี่ทาเกโซคะชื่อเดิมชื่อเดิมชื่อเดิมเขาพี่ทาเกโซคะ หวังว่าคุณจะไม่ลืมชื่อของสะพานนี้ไปหรอกนะคะ ถึงแม้คุณอาจจะลืมไปแล้วว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อโอซือที่เคยบอกกับคุณไว้ว่าตราบใดที่คุณยังไม่มาหาเธอก็จะรอคุณอยู่ที่นี่ไม่ว่าจะร้อยวันพันปีก็ตาม นี่แสดงว่าคุณรอผมอยู่ที่นี่ตั้งแต่เมื่อสามปีก่อนเชียวหรือครับ มูซาชิถามโอซืออย่างแปลกใจ พร้อมกับนึกหวนนึกถึงเสียงแว่วขลุ่ยที่เคยได้ยินเป็นครั้งเป็นคราวในระหว่างที่เขาอยู่ในห้องมืดนั้น
ใช่ค่ะ ฉันรอคุณมาอยู่ที่นี่มาตลอด ระหว่างฉันกำลังเกิด
<coughs>
ระหว่างฉันกำลัง
ระหว่างที่ฉันกำลังเดินทางมาที่นี่ ฉันได้ล้มป่วยกลางทาง และเกือบถูกป้ามูซูฮิและลุงกอนจับตัวไปได้ แต่ก็หลบหนีเอาชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิดกว่าจะมาถึงที่นี่ก็เป็นวันที่ยี่สิบหลังจากที่คุณแยกมากับฉันไงนะคะ ฉันรอคุณที่นี่มาตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้เลยค่ะโอ โอซือพูดพลางชี้นิ้ว ชี้มือให้มูซาชิดูที่ร้านขายของชำร่วยที่ทำจากไม้ไผ่ซึ่งตั้งอยู่ข้างๆสะพานฮานาดะนั้น ฉันเล่าเรื่องของฉันให้เจ้าของร้านฟังและขอพำนักทำงานที่นี่ เพื่อรอคุณค่ะโอซือบอก วันนี้เป็นวันที่เก้าร้อยเจ็ดสิบที่ฉันรอคุณอยู่ค่ะ ฉันรักษาสัญญาของดิฉันแล้วนะคะ หวังว่าคุณคงรักษาสัญญาที่เคยให้กับฉันค่ะจะพาฉันไปด้วยทุกหนทุกแห่งนะคะ โอซือพูดพร้อมกับ จ้องหน้า มูซาชิอย่างเขม็งเพื่ออย่างทราบความในใจของมูซาชิ มูซาชิต้องทวนถามตัวเองว่าทำไมทำไมถามตัวเองในใจ ตัวเรากำลังตั้งใจจะออกเดินทางไปฝึกฝนตนเองอยู่แล้วทีเดียว แล้วเราจะพาสตรีไปด้วยได้อย่างไงเล่า แม้แต่พี่สาวโอคินพี่สาวของผม ผมอยากพบใจจะขาด ผมยังตัดใจไม่ยอมไปหาเลย แล้วทำไมผมจะต้องพาโอซือไปกับผมด้วย โดยเฉพาะโอซือผู้ได้ชื่อว่าเป็นคู่หมั้นของมาตาฮาจิเพื่อนรักของผม คุณจะให้ผมพาคุณไปที่ไหนหรือครับ ผม คุณจะให้ พาผมพาคุณไปที่ไหนหรือครับ มูซาชิซ่อนความรู้สึกของตนไม่ไม่ไม่ได้จนต้องถามเธอตรงๆ ก็ไปกับคุณทุกๆที่ที่คุณไปนั่นสิคะ โอซือตอบอย่างใจเย็น คุณรู้ไหมว่าทางที่ผมจะไปนั้นแสนยากลำบาก ไม่ใช่ไปการเพื่อการท่องเที่ยวทัศนาจรหรอกนะครับ ฉันทราบดีค่ะ และเตรียมใจพร้อมที่จะเผชิญกับอุปสรรคทุกอย่างที่อยู่ข้างหน้าแล้วค่ะ และฉันจะไม่เข้าไปรบกวนในการฝึกฝนวิทยายุทธของคุณหรอกนะคะ ไม่มีผู้ฝึกฝนฝีมือคนไหนที่จะพาผู้หญิงเดินทางไปกับเขาด้วยหรอกครับ รังแต่จะเป็นขี้ปากขี้ข้าของเขาหัวเราะเยาะเย้ยของผู้อื่นเท่านั้น กรุณาปล่อยมือ กรุณาปล่อยมือทองแดงทองแดง กรุณาปล่อยมือออกจากมือชายเสื้อของผมเถิดเถิดครับโอซือ มูซาชิพยายามพูดกับโอซืออย่างสุภาพ ขอให้เธอล้มเลิกความตั้งใจนี้เสียเถิด แต่ยิ่งพูด เธอก็ยิ่งจับชายเสื้อของมูซาชิแน่นยิ่งแน่นยิ่งแน่นยิ่งแน่นขึ้นไปอีก นี่แสดงว่าคุณหลอกลวงฉันหรือคะ ผมหลอกลวงคุณเมื่อไหร่กันครับ ก็คุณได้สัญญากับฉันก่อนแยกทางกันที่ นากะยาม่าไงล่ะคะ ตอนนั้นสถานการณ์มันพาไปนะครับ ผมไม่ได้ให้สัญญา ผมเพียงแต่รับปากคุณเท่านั้นนะครับ
ไม่ยอม ไม่ยอม
ฉันไม่ยอมให้คุณทำเช่นนั้นหรอกค่ะ โอซือร้องไห้ลุกไล่ มูซาชิอย่างดุดัน เธอดันตัวมูซาชิไปติดกับขอบสะพานฮานาดะ ตอนนั้น ตอนที่คุณถูกจับอยู่ต้นไม้ใหญ่แห่งลานวัดชิโปยิ ฉันก็แอบเข้าไปช่วยตัดเชือกปล่อยตัวคุณนั้น ฉันยังได้ถามคุณก่อนใช่ไหมคะว่าจะหนีกับฉันไหม กรุณาถอยห่างจากตัวผมเถอะครับโอซือ ผู้คนเขามองเราอยู่สองคนกันใหญ่แล้วนะครับ
ก็มองไปสิคะ
ฉันไม่เกหรอก ในในตอนนั้น เมื่อฉันถามคุณว่าจะให้ฉันช่วยคุณไหม คุณยังตอบรับด้วยเสียงยินดีถึงสองครั้งสองคราวสองคราวว่าช่วยตัดเชือกให้ผมด้วย ช่วยตัดเชือกให้ผมด้วยจำได้ไหมคะ ถึงแม้โอซือพยายามคาดคั้นมูซาชิโดยยกเหตุผลต่างๆมาพูดก็ตาม แต่เมื่อมองจากดวงตาที่เด็ดเดี่ยว เด็ดเดี่ยวแล้วน้ำตาเขาก็คลอเบ้า มูซาชิตระหนักถึงแรงผลักดันและไฟในใจของโอซือที่รุนแรงและเปี่ยมพลังเหลือเกิน โอซือผู้ทอดทิ้งตั้งแต่ยังไม่เบาะและใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวในโลกนี้ โอซือผู้แสนดีกลับถูกคู่หมั้นอย่างมหาตาฮาจิสลัดทิ้งไปอย่างไม่มีสาเหตุอันสมควร บัดนี้เธอกำลังถูกมูซาชิทอดทิ้งไปอีกคน โอโอซือ มูซาชิเถียงโอซือไม่ได้ ทั้งด้านเหตุผลและด้านความจริงใจ เขารู้สึกผิดต่อเธออย่างรุนแรง เขาจึงค่อยๆพูดกับเธอด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนยิ่งกว่าเดิมว่า โอซือครับ ถอยห่างจากตัวผมก่อนเถอะ ตอนนี้กลางวันแสกๆ ผู้คนที่เดินผ่านต่างมาหันมามองเราทั้งสองกันใหญ่แล้วนะครับ โอซือยอมปล่อยมือจากชายเสื้อของมูซาชิและโถมหน้าซบกับราวสะพาน พร้อมกับร้องไห้ซิกซิกซิก ขอโทษด้วยค่ะ ที่เมื่อกี้ฉันพูดเอาแต่ได้มากไปหน่อย ขอให้คุณลืมคำพูดของฉันเมื่อสักครู่ด้วยนะคะ นะคะ นะคะ โอซือครับ มูซาชิพูด เขาก้มหน้าไปพูดกับเธอ คุณรู้ไหม จวบถึงวันนี้ในช่วง เก้าร้อยเจ็ดสิบ กว่าวันที่คุณรอผมอยู่ที่นี่ ผมถูกกักกักตัวกักกักตัวอยู่ในห้องห้องหนึ่ง บนยอดปราสาท ปราสาทปราสาท บนยอดปราสาทกระเรียน กระเรียนขาวอย่างไม่อย่างไม่เคยได้เห็นเดือนเห็นตะวันเลย ฉันทราบค่ะ ฉันทราบเรื่องนี้เรื่องนี้ดี คุณทราบเรื่องนี้ด้วยหรือครับ มูซาชิถามเธออย่างประหลาดใจ ใช่ค่ะ ท่านตากุอันเป็นคนเล่าให้ฉันฟังนะคะ นี่ก็แสดงว่าพระสงฆ์องค์นั้นได้มาหาคุณและเล่าเรื่องทั้งหมดให้คุณฟังนะสิครับ ใช่แล้วค่ะ ท่านทากุอันนี่แหละ ที่เป็นช่วย ที่ช่วยฉันให้ซึ่งนอนหมดอยู่หมดสติมันปากลิ้นมันพันกันลิ้นพันกัน หมดสติอยู่ในหุบเขาใกล้ร้านดื่มน้ำชามิกาเซซากิ ที่ฉันตกลงมาตอนหลบหนีป้าโอซุฮิ ทั้งๆทที่ยัง ไม่สบายอยู่ ก็เป็นท่านตากุอันนี่แหละ ที่เป็นผู้ช่วยให้ฉันได้ทำงานที่ร้านของชำร่วยที่นี่ เมื่อวานนี้ท่านยังแวะมาดื่มน้ำชาที่ร้าน พร้อมทั้งพูดเปรยๆออกมาว่า เรื่องระหว่างหญิงกับชายนั้น แม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้าเข้าไปยุ่งด้วยไม่ได้ ขอให้จัดการกันเองก็แล้วกัน อย่างนั้นหรือครับ มูซาชิหันไปหันมองไปยังทิศตะวันตก อันเป็นทิศที่ท่านทาคุอันเพิ่งเดินผ่านไป อีกเมื่อไรผมจะได้พบกับท่านทาคุอันอีกหนอ จนถึงบัดนี้ มูซาชิก็ยิ่งตระหนักถึงความรักอันยิ่งใหญ่ที่แผ่คลุมกว้างไปทั่วสารทิศ อย่างไม่มีการจำแนกลำเอียงเลือกที่รักมักที่ชังของท่านทาคุอัน ในตอนแรกมูซาชิยังคิดว่าท่านมีความปรารถนาดีแก่เขาเป็นเป็นเป็นคนพิเศษนั้นเป็นเพราะว่าเป็นการแสดงว่าตัวเขาเองมีจิตใจยังคับแคบอยู่ เพราะจริงๆแล้วความเมตตาของท่านตุอาทากุอันนั้นแผ่กระจาย ไม่เพียงแต่โอกินพี่สาวของมูซาชิ และตัวของมูซาชิเท่านั้น แต่ยังแผ่ไปถึงโอซือและผู้คนอื่นๆอย่างเท่าเทียมกัน เรื่องเรื่องระหว่างหญิงกับชายแม้แต่พระสงฆ์ก็ยุ่งด้วยไม่ได้นั้น ขอให้จัดการกันเองก็แล้วกัน เมื่อมูซาชิได้ยินคำพูดของทาคุอันจากปากของโอซือนั้น ทำให้มีความรู้สึกว่าตัวเองกำลังแบกภาระใหญ่มาใส่บ่าอย่างที่ไม่ได้เตรียมการเตรียมใจมาก่อน ในช่วง เก้าร้อย กว่าวันนั้นที่มูซาชิหมกตัวอยู่ในกองหนังสือภูเขาเหล่ากาห้องที่ถูกปิดตายนั้น ไม่มีหนังสือเล่มไหนเลยที่กล่าวถึงปัญญาปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างหญิงชายอย่างที่เขากำลังเผชิญอยู่นี้แม้แต่บรรทัดเดียว ขนาดปราชญ์ผู้ปราชญ์ขนาดปราชญ์ผู้ปราดเปรื่องอย่างท่านทากุอัน ก็ยังถอนไม่ยุ่งขอไม่ยุ่งขอกับยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ลิ้นมันพันกันจริงๆ หรือว่าท่านทากุอันต้องการจะบอกว่าให้เราสองคนตัดสินใจเรื่องนี้